เราเราจะมาเป็นวัยรุ่นKamiKazeกันนะคะทุกคน แค่ที่รักไหมล่ะ แค่อยากเรียกเธอที่รัก แต่เธอไม่ต้องมารัก ผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง Oh 'Cause I wanna love you อย่างนี้นะ ใช่ไหม ที่ผมใส่สูทแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่แต่ใจก็อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบฮิปฮอปแค่ป๊อกบิดแบงจี วัยรุ่นยุคเก้าสิบขนาดแท้ก็ไม่รู้สินะ แฟนใหม่เหรอ แฟนใหม่ ที่เธอไม่เคยต้องการจะมีแล้วมันทรมาน ฉันเองก็พอเข้าใจ ถ้าเธอไม่เคยลืมแฟนเก่าก็ยังไม่ควรคบใครจะมาเล่นกับใจของคุณ แล้วไงแล้วใครทุกคนเราทั้งสองคนฉันและเธอ นะ ทีมยุคเก้าสิบหนอ เอลแลบ เด็กสมัยรู้จักไหมKamiKazeอืมนั่นสินะ ได้ทุกเพลงจริงๆไอ้ยะ ภาวะโลกลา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  love you ฝากเธอแก้ไขได้ไหมถ้า love you too เปิดใจดูสิลาลาลาเธอจะรู้ว่ามีเพียง only you อู้ อย่านะอย่านะอย่านะKamiKazeนะอย่านะ เหงาปากเธอจะแค่เหงาปากอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนอยู่เฉยๆใครต่อใครก็ไว้วันเจตนาที่พูดอย่างนั้นให้ใจฉันสั่นเนี่ยจะตลกนะสนุกละแต่เธอแค่เหงาปากอย่าบอกคนเหงาใจอาจมีผู้โชคร้ายเหงาใจก็เพราะเธออยู่ดีๆก็ดีกว่าเยอะฉันว่าอย่างเธอเชื่อให้ยังเหงาเลย ตกหลุมรักคิดไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวหรือไง เอ้ยให้ได้อย่างนี้สิให้ตาคนนี้นี่ก็ชอบมาตื้อมาตื้อมาตื้อ อย่านะ ใครมันจะไปดูแล ฉันไม่เคยจะคิด ดูดูปากดู เธอไม่บอกก็ไม่เข้าใจ เธอก็คงไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันคิดถึงใครอยู่นะ ดูตรงนี้ก็เธอไม่เกี่ยว แฟนคนอยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการ ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักเกินจะบอกเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจอย่างน้อยยังไงก็แฟนคนหนึ่ง กินใจสมา ฟิวหายหมดเลยตกใจ